สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ผมช่างหมีนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คันนี้ลูกค้านะครับเลือกเข้ามาอัปเกรดครับ จากของเดิมนะครับ ลูกค้าใส่เป็นหลอด LED เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัว LED นะครับ เป็นตัว mini projector นะครับ อันนี้ใส่แทนหลอดเดิมนะครับ ตัวนี้เวลาใส่ไปแล้วเนี่ยแสงคุณภาพมันจะน้อยนะครับ ลูกค้าครับเลือกอัปเกรดเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED Laser ในรุ่นของ Phoenix Pro Max 70 วัตต์นะครับ มาพร้อมกับตัววงแหวน 7D คริสตัลนะครับ ตัวนี้อยู่ในชุดเลยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่โอนจองมัดจำตัวนี้เราจะแถมวงแหวน 7D คริสตัลให้ไปเลยตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพแสงกันนะครับ เปิดไฟต่ำครับ ตัวนี้นะครับเป็นแสงที่ลูกค้าอัปเกรดแล้วนะครับ สูงครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED Laser สูงต่ำเป็นเลเซอร์นะครับ สังเกตได้จากตัวชิปนะครับเนี่ยสูงครับ จะเห็นตัว spot เลเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็น 2 ชิปนะครับ แล้วก็เป็น built-in driver นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon นะครับ บริหารงานโดยผมนะครับ ช่างหมี สวัสดีครับ